อันนี้จากโรงงานลอดช่องสยามพี่เป็นโรงงานใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ 100 กรัมนะ
อันนี้แบบว่าพี่ไม้แพ็กเกจมันดีมากนี่ใส่ลอดช่องแล้วก็แบบนี้ ขอแกะ
ต้องใช้มีดสิน
อ๋อต้องใช้มีดใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ลูกค้ามีแบบนี้เลยอ่ะ
อ่าง่ายๆ
อุ้ยนี่
มีช้อนให้ด้วยนะคะ
อุ้ยมีช้อนด้วย
ถ้วย จะเป็น
เฮ้ยพี่ว่าโอเคนะเฮ้ยน้ำอันนี้หอมอยู่เด้อโอ้โหยเฮ้ยพี่แมวดีว่ะ
พี่เติมน้ำแข็ง
อยู่ได้กี่วันคะ
อยู่ได้กี่วันจ๊ะ
ไอ้อยู่นี่อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งค่ะพี่
อยู่ในตู้เย็นอาทิตย์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
โหเข้มข้นมากอ่ะ
เดี๋ยวต้องใส่น้ำแข็งด้วยจะอร่อย
ได้นะเข้มข้นมากเลยอ่ะ
ต้องใส่น้ำแข็งหน่อย
ใส่น้ำแข็งนิดนึงน้ำแข็งไหม
เดี๋ยวหนูไปใส่น้ำแข็งแป๊บนึงนะเข้มข้นมากลอดช่องแบบโหยลอดช่องเข้มข้นมากอ่ะ
แล้วก็แช่แล้วแล้วก็
ไม่มีคำว่าจืดเลย
มีแบบ
กินไม่หมดล่ะ
ใช่ปะ
ลอดช่องใส่ กินไม่หมดล่ะ
ในน้ำเชื่อมเหมือนกัน
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยลูกค้า อร่อย
กินแล้วมันจะฟินที่
ฟินมากเลย
คือว่าน้ำกะทิอ่ะเวลามันโดนกับตัวเส้นแล้วก็เวลามันใส่น้ำแข็งไปอ่ะ
มันจะหนึบ
คือมันอร่อยกำลังดีพี่แมวต้องไปใส่น้ำแข็งพี่แมว
ใช่
มาทาน
ต้องไปใส่น้ำแข็งแต่มัน อร่อยมาก อร่อยจริง
อร่อย
อะไรหวานหอม
อร่อย หวานหอม
อร่อยจริง
ใช่จ้ะ
มีเฉาก๋วยสยามด้วย
เฉาก๋วยว่างทีนี้จ้ะ
เฉาก๋วย
มีมีดไหม มาพี่หมาย
เอามาเยอะ
อันนี้อร่อยว่ะ
เนี่ยเราจะ
อันนี้เราถ้า อร่อยพี่แมว
ที่ขาย
น้อง
25 3ถ้วย 100มันก็ได้ไง
หนึบๆเลยใช่ไหมคะ
นะ อร่อยอ่ะ
มันจะหนึบหนึบ
เป็นไงล่ะ
หอม หวานกำลังดีจ้ะ
อุ้ย อร่อยล่ะ อร่อยอ่ะพี่แมวเราเอาเป็นถ้วยไหมล่ะ
ได้เป็นถ้วยถ้าลูกค้าจะทานเลยก็นี่เลยจ้ะ
เป็นถ้วย ลองเป็นถ้วยทานเลยมันขายได้ง่ายอย่างเงี้ย
โรงงานพี่ทำมานานแล้วยังทำพวกนี้มานาน
ทำมานานแล้วครับแล้วมันนี่ด้วยพี่
ได้มาช่วยมีเด็กนะ
มันมีฮาลาล อิสลามกินได้
แถวนี้มีลูกค้าอิสลาม
เจ้าแรก มันมีเจ้าเดียวที่มีฮาลาลแล้วก็มีหมดอย.มีโอท็อป5ดาว HACCP อะไร
งั้นพรุ่งนี้พี่เอามาให้หนูอย่างละ100ถ้วย
ได้
เอาอันนี้100ถ้วยแล้วก็เอาอันนี้100ถ้วย
อ่า
เดี๋ยวต้องให้พี่คุณไปซื้อตู้เย็นเดี๋ยวจะให้พี่คุณไปตอนเนี้ย
นี่ไงตู้นี้เลย
แล้วพี่แมวติดต่อพี่แมวเลยนะอย่างนั้นนะถ้าเป็นของสดอะ
มีเบอร์ป่ะ
ได้จ้ะ
ติดต่อพี่แมวเลยนะไม่ต้องไปให้พี่กุลพี่กุลมันปวดหัวแล้ว อันนี้อร่อยมากอันนี้คือหนึบมากอร่อยจริงอันนี้คืออร่อย
โอเค
อืม
ชื่ออะไรนะ
แมว
แมวพี่ตุ๊กนะ
อร่อยมาก